สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ที่สาวตุ้มพาพี่น้องมาเบิ่งการแสดงไฟแสงสี ที่ริมทะเลสาบเจนีวาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเรือ ที่เพิ่นปล่อยลงมาในน้ำทะเลสาบเนาะ สีสันงดงาม สะกดผู้คนให้เงียบสงัดในการเบิ่งไฟ สาวตุ้มก็ว่างาม เรือใบกะสิค่อยๆ เคลื่อนโตลงมาในน้ำ ซึ่งเป็นการเฮ็ดได้ดี สาวตุ้มว่าเนาะ เรืออีหลีนี่มันสิอยู่ทางขวามือ เพิ่นก็สิฉายสปอตไลท์ใส่ จักว่าเฮ็ดแบบใด แต่ว่าเป็นที่ประทับใจเนาะ สาวตุ้มว่ามันงาม ปีนี้เป็นปีแรกที่สาวตุ้มมาเบิ่ง แล้วก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าปกติสาวตุ้มบ่ค่อยออกจากบ้านกลางคืนปานใดเนาะพี่น้อง เพิ่นเริ่มแสดงตอน 4 ทุ่มเนาะ สาวตุ้มก็ว่ามันอากาศดี ก็เลยถือโอกาส ไปนำภาพ เก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่ง ซึ่งก็บ่เสียเที่ยวเนาะ สาวตุ้มได้ภาพงามๆ มาต้อนพี่น้อง ก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 เนาะ ยังสิมีคลิป 4 5 6 นำมาอีก ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ